เรียกพี่เต่ามากินหน่อยเร็ว เอาวางเลย
สวัสดีค่ะชนนนท์ตาตาเย่เย่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องสกายกลับมาจากโรงเรียนแล้วใช่ไหมโอ้โหไปโรงเรียนวันนี้สนุกไหมครับ
หนูครับ
เดี๋ยวเราไปดูพี่เต่ากันเนาะพี่เต่าเป็นยังไงบ้างอ่าพอดีน้องสกายนะครับสร้างบ้านให้พี่เต่าเพิ่มนะครับนู่นพอดีบ้านพี่เต่าเนี่ยมันขนาดเล็กนะครับแล้วก็พี่เต่าชอบปีนออกใช่ไหมสกายนี่อันนี้น้องสกายก่ออิฐบล็อกเองเลยใช่ไหมครับ นี่นะก็เป็นอิฐบล็อกบ้านพี่เต่าไปแล้วเข้าไปดูกัน อิฐบล็อกมันก็จะอยู่ข้างบ้านนะไหนพี่เต่าอยู่ไหน
นี่ นี่
อันนี้คืออะไร อ๋อเต่าน้อยสองตัวเต่าปลอมใช่ไหม นี่พี่เต่าอยู่นี่สกาย ไหน เป็นยังไงบ้านใหม่ชอบไหมโอ้โหดูดิช่วงเนี้ยฝนตกนะครับ มันก็จะเป็นพื้นแฉะเลย ไหนพี่เต่า นี่อายอาย เสาร์อาทิตย์นี้เราต้องอาบน้ำให้มันเนาะสกายเนาะ แล้วเราให้พี่เต่ามันกินอะไรเนี่ย
ผักพุ่ม
ผักบุ้ง แล้วทำไมมันกินแต่ผักกาดมันไม่กิน พี่เต่าชอบกินใบหม่อนนะครับถ้าเต่ากินใบหม่อนเนี่ยมันก็จะ กินได้เยอะแล้วก็ ถ่ายสะดวก
เอาผัก บุ้งเอา เอาให้พี่เตา
อ๋อโอเคไปหยิบผักบุ้งมาครับ ไปหยิบผักบุ้งให้พี่เต่า เลย เดินระวังนะครับ เรียกพี่เต่ามากินหน่อยเร็ว เอาวางเลย กินไหมเนี่ยมันจะกินไหมแต่มันก็ชอบไปนอนเบียดกันเนาะ เต่าเต่าแฮปปี้กับสตอมากินผักแล้ว เอามากินผักด้วยนะ แล้วบ้านใหม่เนี่ยน้องกายสร้างนานไหมกว่าจะเสร็จ
ไม่
ไม่นานใช่ไหมเราไปซื้ออิฐบล็อกมาใช่ไหม นี่นะครับใครที่เลี้ยงเต่าก็กั้นคอกเอาไว้แบบนี้ดีๆ
ยี่สิบห้า เรียกว่ายี่สิบห้า
อะไรนะ ยี่สิบห้าอะไร ยี่สิบห้าอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ มันยี่สิบห้ายังไงนับเพิ่มอีก ไหนเอ่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> อืม ไหนดูสิอันนี้ก็เป็นเต่า
วันตด พ่อวันตดครับ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวอันนี้พื้นแฉะมากเลยนะฮะฝนมันตก นะครับเต่าก็จะชอบอยู่ มันมันไม่ชอบแฉะนะเต่าอ่ะแต่ฝนมันตกไงครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เราจะอาบน้ำให้มันเนาะ อืมแล้วเราไปทำอะไรดีเดี๋ยววันนี้เรากลับมาจากโรงเรียนเรามาดูพี่เต่าและเราคิดถึงมัน น้องกายจะทำอะไรอีก
ตัวนี้มันมันแตกน่ะ
อ๋อมันแตกมันไม่เป็นไร แต่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหย่อมของบ้านน้องสกาย เราปลูกต้นไม้เอาไว้ อืม นอนกับพี่เต่าไหมคืนนี้ ไม่เอา พอเราไปดูเต่าเสร็จนะครับ เราก็ล้างมือให้สะอาดนะล้างมือ ถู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 ชอบไหมอ่างล้างมือ ล้างมือบ่อยๆใช่ไหมครับ นี่อ่างล้างมือก็ไปซื้อมา ล้างสะดวกมาก ล้างทุกวันเลย ล้างทุกครั้งที่มือสกปรกนะสลัดสลัดสลัด โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย